ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร ทำอะไร
มารดน้ำดำหัวตากับยายเร็ว
ดูตรงนั้นแหละกล้องอยู่ตรงนั้น
นี่คุยแตะ กลัง
ไม่เลิกหรอกนะ
ได้เก้าอี้ข้างหน้าเลยอะระวัง
ทำไมมันแข็งก่อน ทำไมมันแข็ง
วางตรงนี้
ทำไมมันแข็ง
น้ำมาต่อคิวเหรอ มาต่อคิวโง่เลย
ไม่
โมต่อคิว
ไม่โต
No.
ไม่อยาก เอา
ตากล้องเร็วๆสิตากล้อง เออเร็วๆตากล้องเลยจะถึงคิวแล้วเนี่ย
เอา
ก็
ก็ถอดรองเท้า
ไม่
นี่ทำพร้อมกันมา
เร็วๆรดน้ำดำหัวตากับยาย
เร็วมานั่งตรงนี้
เร็วๆเร็ว
ไม่
ทำคนละอันเลย คุณมานั่งตรงนี้
เร็วๆปุ้ยมา
ไม่เอาท่านสามอัน
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้านั่งตรงนี้
ถอดรองเท้าลูก ถอดรองเท้าเร็ว
มานั่งตรงนี้เร็ว
กี่บาทพ่อ
เน่
นั่งตรงนี้เร็ว
เน่
พ่อ เอาไปบางกี่บาท
อย่าเล่นอย่างนั้นลูก
เอานั่งตรงนี้ถือคนละอัน
รถตานั่นน่ะ
นู่นนู่นไป
เร็ว
ไอ้โม่
ไป
ๆเย้
นี่
ไม่
ไม่ต้องไป
นี่เดี๋ยวไม่ได้ไปเที่ยวนะ
มานั่งนี่ก่อนเร็ว
เดี๋ยวแม่กับพ่อไปเที่ยวเด้อ
อืม
นั่งนี่นั่งนี่
ไม่หรอกไม่หรอก
อืมไป
เดี๋ยวไม่พาทำก็ไม่ทำ
เออ
อาบเลยไม่ได้หรอ
อาบเลย
เตรียมมา
วันยืน เป็นเจริญรุ่งเรืองเออ
อ่ะกดวงกลมได้นะ ไอ้ยัง
ไหนแบบโม่ต่อ
ไอ้
โม่มา
ไอ้เป็นไรนี่ล่ะ
โมแล้วลูก
มานั่งข้างพ่อนี่
เร็วๆรดน้ำ
อ้าวแม่เป็นไร
รดน้ำให้ตากับยายเร็วๆ
ไม่ ไป
เออ
เร็วรดน้ำให้ตากับยายเร็วลูกเร็ว
กดเลยนะ
พอแล้วมันถ่ายแล้ว
เนาะ ต่อปีเนี้ยเนาะมา
ไปนั่งตรงนี้ถอดรองเท้าเลย
มา นี่เอา
อาซูโน่เดี๋ยว
ไม่
เร็ว
ไปเอาไปเต้าเด้อ
อุ้ย
ๆไม่ต้องให้ไปแล้ว นักกี้ไม่ต้องตัวติ้วนะ
เออเออ
พัทยา
นี่มาเทใส่ให้ยาย
พัทยา เทให้ให้ตากับยายเร็ว
มาทำให้ดู
คนเก่งเร็วคนเก่ง
มา
มาถอดรองเท้า
เออคนเก่งลูกคนเก่ง
อุ้ยมา
เออ
เออตัก
เทให้ตากับยายหัวเราะเทให้ตากับยายเด้อเออให้
ตัก ตักไว้ตัว
ตากับยายสุขภาพแข็งแรง เออ
ตักเออใส่
ใส่มือลูกใส่มือ
ไปนู่นไปนั่งกับโม่แล้ว
ใส่มือ เออ
มาแล้วมานั่งกับโม่มา
ตาด้วย
เออตาด้วย
มาไปกับแม่
ตาด้วยลูก
ไปนั่งกับแม่
อืม
เออ กราบตากับยาย
กราบด้วย เออ
ยายตาด้วย อุ้ยมาเร็ว
อ่าอ่ามา
อุ้ยมาคนเก่งคนเก่งไม่ต้อง
ลงไปเก่งกัน
เออ
เรื่องนี้
ยี่ว่าใจเองไหม
โอเค
อุ้ยไว้ปีหน้าแล้วกัน
อืม มันมึน โอเคจ้า ไปแล้ว